Yeah สวัสดีครับ ตอนเย็นวันนี้นะครับ เราภูมิใจที่จะนำเสนอไวน์ฉลากน่ารักน่ารักนะครับ winery ของ Cantina Tollo นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีชื่อบนฉลากว่า Gufo นะครับ เจ้านกฮูกตัวน้อยๆนะฮะ น่ารักมากนะครับ เป็นฉลากที่มีความ modern อยู่ในตัวด้วยนะครับอ่ะมาดูที่เนื้อหาสาระของตัวน้องบ้างนะครับ เป็นเมอร์โล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากอาบุโซนะครับ ทางตอนกลางของอิตาลีนะครับ แคว้นเล็กๆ แต่ว่าก็มีประวัติอันยาวนานในเรื่องของการผลิตไวน์ที่ดีนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูวินเทจ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นไวน์ค่อนข้างหนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวขอ taste note ก่อนนะฮะอืม หอมนะครับ หอมแบบว่านุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลยนะครับ เปิดไว้แค่ประมาณ สิบ นาที แล้วก็ไม่ได้ decant ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูสีใกล้ๆนะครับ สีก็จะออกเป็นแดงนะครับ ออกแดงเข้มปานกลางนะฮะ ตามสไตล์เมโลนะฮะ ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า มือยังถือจุ๊บอยู่เลยนะฮะ อืมโอ้โห เป็น medium body ที่ค่อนข้างจะหอมแล้วก็ไม่ไม่มีเปรี้ยวเลยนะครับ แล้วก็ไม่หวานนะครับ แล้วก็ฝาดเล็กฝาดเล็กน้อยนะครับ ฝาดเล็กน้อย after taste ไม่ได้ไม่ได้ลองมากนะครับ อยู่ในอารมณ์แบบค่อนข้างแฟลตกลางๆหมดเลยนะครับ ดื่มง่ายนะครับ ตัวนี้คิดว่าดื่มง่ายมากๆ แล้วก็โอเคนะ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ ยาวๆน่าจะดี